สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Ramitrees มาจัดสวนต้นไม้ปลอมอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้จัดสวนในบ้านในอาคารสำนักงานกันเยอะเลย จัดแทบทุกวันเลยตอนนี้ นี่คือหน้างานนะคะสวนต้นไม้ปลอมต้นไม้ประดิษฐ์ของเรา ก่อนติดตั้งนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ สอง ทุกคนแล้วมีแข็งแรงนะคะนี่อุ้มหินแบบนี้ได้ด้วย <laughs> นี่คือหินไฟเบอร์กลาสนะคะ ที่เราจะใช้ในการจัดสวนครั้งนี้ด้วยนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ เคลื่อนย้ายง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ทำมาเหมือนจริงมากนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะเผื่ออยากจะเอาไปใช้จัดสวนไม่ต้องขนหนักๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวนต้นไม้ปลอมห้อง Living Room ของเรานะคะ ไม่ใช่ของเราของลูกค้าค่ะ <laughs> อ่ะนี่ค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าลองดูนะคะ ทุกคนลองดูนะคะว่าสวยไหม ลูกค้าบอกว่า สวยค่ะ <laughs> ลูกค้าถูกใจ ท่านใดสนใจอยากจะจัดสวน ต้นไม้ปลอมนะคะใน indoor นะคะ ในบ้านในออฟฟิศสำนักงานแบบนี้นะคะ ติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ เข้าชมผลงานของพวกเราที่เว็บไซต์ Ramitrees นะคะ add Line แอดมาคุยกันได้ที่ Line @ramitrees.decor ค่ะ